ใช่อ่าข้างบนก็
ค่ะ อันนี้เป็นวัดที่สองแล้วนะคะ อ่า ค่ะ วัดนี้ก็พอดีอ่า อ่า ผู้ที่บวชชีพราหมณ์เนาะ เขาไปซื้อของนะคะ
อุ้ยน้ำเต็ม
ค่ะ เปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำไว้ดื่มนะคะ อ่า ก็
ไหลพอๆกัน
น้ำหลากไหลนะคะ
ไหลพอๆกันกับทางว่า
ค่ะ น้ำดื่มบริการตัวเองเห็นไหมคะ อ่า อันนี้ ด้วยความยินดีนะเนี่ยเจ้าของเครื่องอีกแล้วนะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวตั้งตัวตีในบรรดาญาติพี่น้องนะคะ ตัวเองดื่มดีแล้วก็ <laughs> ให้ญาตินะคะ แล้วก็เพื่อนๆดื่มด้วยนะ มีแนวร่วมมาด้วยข้างล่างนะ อยากกินน้ำนะ หาน้ำให้เขากินด้วยนะ ใส่กระมังให้เขาเลยพี่ เออ นะ เห็นไหม อันนี้ทั้งคนทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ แล้วก็ทั้งสิ่งของด้วยนะคะเออเขาชอบ
อุ้ยหมากิน
เขาชอบ อืม
หมากินหมากิน
กินน้ำลูกกินน้ำ กินน้ำไม่ได้ติดเดี๋ยวโอ้ยมัน
นี่เพิ่นชอบเพิ่นชอบ
มันมันว้านมันเอา
มันอร่อย
ดู ดูแจ๊มันเอาลิ้นใส่เห็นไหม
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
โอ้ยเห็นไหมฮะ
อุ้ย
ดูสิคะ อันนี้คือ
คือของชอบ
ในภาพนี่คือนี่ชัดเจนเลยนะคะเห็นไหม
แน่
ฮะ อันนี้นี่อยู่อยู่ในวิดีโอนะคะ
อยู่บ้านเหมือนกันไม่
เนี่ยนะ คือ เอ่อ สุนัขนะ สุนัขเขาก็รู้นะคะ ว่าอันไหนอันไหนเป็นน้ำอร่อย
อยู่บ้าน
พ
น้ำที่อื่นไม่กินเลยกินน้ำแมกเนติกอย่างเดียว
ี่นุชดูพี่นุชดูสิ พี่นุชดูสิ
เฮ้ยน่ารักมาก
โอ้ นั่นนั่นเขา
มากินเลยลูกกินเลยลูก
เขาเขามาแสดงแบบนะ คือสด สดจากเครื่อง
เขาอร่อยเขาอร่อย
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อืม
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อุ้ย เห็นไหมฮะ
เฮ้ยไอ้กินจากเครื่อง
อันนี้พอน้ำ น้ำละ น่ารักน้ำโอ้น้ำน้ำน้ำตกเหมือนน้ำตกใช่ไหมลูก
รับเลยลูกรับเลยรับเลยรับเลย เฮ้
โอ
ย้อุ้ยอุ้ย
อันนี้หนึ่งในบรรดา อ่า หลายๆตัวนะคะ ของที่วัดป่าแสงธรรมหนองมะนาวพอดีอาจารย์นงนุชรักสุนัขพอดีเลยนะ
อุ้ย อุ้ยเพิ่นจะรับ
แล้วเขาก็มาทำน่ารักให้ดูเนาะ
จากเครื่อง
พอเปิด พอเปิดน้ำปั๊บหนูวิ่งมาเลยนะ เอา เอาลิ้นมาเมื่อกี้ใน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 คลิป
เออมารับกินตรงนี้เลย
คลิปในช่วงแรกๆนะเมื่อกี้เห็นไหมฮะ เขาเอาลิ้นมาเลียน้ำเลยนะคะ
เอออ่าพอละ
อ่า ด้วยความยินดีเนาะ
จ้ะ
เนี่ย เอาน้ำ เอาน้ำแล้วก็ติดตั้งนะคะ
อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
อ่าเป็น เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ ในการติดตั้ง อ่า เครื่องนะคะ อันนี้เป็น เมื่อกี้นี้วัดหนองว่า อันนี้คือวัดป่าแสงธรรมหนองมะนาวนะคะ ท่านก็เอาขวดนะคะ ขวดไป เมื่อกี้หนองว่าเนาะ วันนี้ก็
สองสองร้อยยี่สิบแปดขวด
วัดป่าแสงธรรมเนาะ ถามเมื่อกี้นี่พี่อะไรนะที่อยู่ที่นี่ที่
ที่ พินิตยา
พี่นิตยาเนาะ อืม ก็วันนี้ท่านไปเซ็นทรัลนะ อ่า เขาคุยก็ดีเนาะ เรามีผู้ดูแลอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ก็ <laughs> ด้วยความยินดีเนาะ ก็เหลืออีก เหลือวัดหนองแก หนองแกใหม่ใช่ไหม
มาทุ่งมาก
อ่า
ดำพร้า
นาทุ่งมั่งแล้วก็วัดดำพร้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็พวกเราก็จะเยี่ยมเยียนติดตามเป็นระยะระยะนะคะ ส่วนช่วงนี้ที่วัดป่าขามใหญ่นี้เข้าที่แล้วนะคะ ก็คือทุกๆท่านก็ไปร่วมบริจาคนะคะ คนละยี่สิบคนละสามสิบนะ แพ็คนึงอยากทำบุญเท่าไหร่ก็ทำนะ เราก็ดีใจด้วยเนาะ วันนี้ยิ่งดีใจมากนะคะ ที่ สัตว์เล็กๆตัวหนึ่งเนาะ ดูนะ พวกเราฟังสิเขาดื่มน้ำเห็นไหมฮะเขาดื่มน้ำอย่างอร่อยอร่อยนะพวกเรา
กินอย่างอร่อยเลยลูก อืม
มีความรู้มีความเข้าใจมากกว่านี้เยอะนะ แต่อันนี้คือเขาแสดงให้เราเห็นเลยว่า
กระชอบ
แม้ค่ะแม้แต่แม้แต่เขาที่เป็นสุนัขตัวเล็กๆนะคะเขาก็รู้นะคะว่าน้ำแมกเนติกดีแล้วก็ถ้าพวกเราจะย้อนคลิปไปดูนะเขาจะเอาลิ้นของเขาน่ะขึ้นไปเลียน้ำกลางอากาศเลยนะก็ขอบคุณเจ้าตัวเล็กด้วยนะนะ
อืมช้างโตเลย
เออไม่รู้จักกันเลยเราอะนะแต่ก็มาทำความดีกับน้ำแมกเนติกด้วยกันนะเราอะนะอืมทำให้ทุกคน
อืม
<laughs> สงสัยในน้ำแมกเนติกมากขึ้นเย็นด้วย
เข้ากล้องด้วยเข้ากล้องด้วยเย็นสบาย
เย็น อ่าเย็นก็เข้ากล้องตลอดเลย
อืม
โอเคนะเรานี่เลยได้ดีอยู่คนเดียวเลยนะเจ้าตัวเล็ก <laughs> ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ